เราจะไปที่บ้านสมาร์เฟต เกิดอะไรขึ้น เราจะอธิบายระหว่างทาง นี่กลายเป็นจมูกยักษ์ไปแล้ว เราต้องช่วยสมาร์เฟต
สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ วันนี้นะครับ แวะมาที่โคกหนองนาลุงพลป้าแตนนะครับผมนะฮะก็หลังจากที่ห่างหายไปหนึ่งเดือนนะครับ ก็วันนี้ก็แวะกลับมานะครับ วันนี้จะมาไหว้ปู่นะครับฝนพรำๆนะครับ ที่โคกหนองนานะครับ พี่ๆเขากำลังเฮกันลั่นอยู่ที่กับร้านกาแฟนะครับ เป็นฝนตกนะครับ เอฟ ซี โอ้ นี่เดี๋ยวเราจะหาดอกไม้ไปไหว้ปู่นะฮะเดี๋ยวให้พี่ๆเขาทำกิจกรรมกันสักครู่หนึ่งนะครับ บรรยากาศ ฝนชุ่มฉ่ำมากเลย ครับตอนนี้ก็ บูชาดอกไม้นะครับ แล้วก็ธูปมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ ไปไหว้ปู่กันแล้วก็โอ้ยมีลำด้วย โอ้
กลับมาไหว้องค์ปู่เนาะนะคะ
พอดีเลย เราจะได้ดูลำสักคลิปหนึ่งก่อน
เออ
<laughs> นะก็
นะ
นี่ครับ
นะดีใจเนาะน้องกลับมา
ไป
เดี๋ยวน้องก็จะกลับคืนแล้ว
ดีใจดีใจ ครับผม
จ้ะ
ก็
ก็ฝากบอกน้องนุกด้วยเด้อหายไปไป
ได้ครับ
น้องนุกไม่สบาย
อืมก็เลยไม่ได้มาด้วย
นุกกี้นะคะ จ้ะ
แต่ที่จริงเพื่อนก็อุตส่าห์ได้หยุดหลายวันเนาะ
เออ
แบบฟุกๆอยู่ดีๆก็ได้หยุดหลายวันแต่ว่ากลับมาแล้ว
อ่าโอ้ยนึกว่าแต่อยู่จะได้ไปทำบุญร่วมกัน
<laughs> นั่นแหละ
พรุ่งนี้ลุงจะไปทำบุญเด้
น่าเสียดายอยู่เพราะว่าพวกผมอ่ะ
อืม ก็แสดงว่าจะเดินทางเย็นนี้เลยสิ
ต้องเดินทางพรุ่งนี้เช้า
อ๋อพรุ่งนี้เช้า
ใช่ เพราะว่าผมผมขับรถตอนกลางคืนไม่ไหว
ว้า ว ค่ะ
ผมขับได้แต่ตอนกลางวันแล้วแค่กลางวันน่ะ
เออ
ตอนมานี่ก็คือตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงสามทุ่มครึ่งอ่ะพี่
อืม แปลกที่แปลกทางแปลกหูเลย
สิบห้าชั่วโมง ใช่ใช่
กลับมาคราวนี้
ขับมา เออแต่ก็เข้ามาส่องอยู่แต่ว่าอาจจะดูเอ่อยังไม่ครบ
<laughs> ใช่ ไม่เหมือนที่เรามาที่จริงเนาะ
ใช่ใช่
อืม
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปครับ
ค่ะ มาไหว้ปู่นะก็เดี๋ยวเราก็มีนะมีงานรำนะคะ
ได้ โอเคครับ อืม
พอฝนโปรยๆก็รำได้อยู่
อืม ก็เป็นตัวแทนครับ
โอ้วันนี้เป็นบรรยากาศที่แบบว่าทุกคนเงียบกริบ ไม่มีเฮไม่มีอะไรเลยพี่น้องเอ้ย
นึกว่าจะเฮลั่นพุ่ง
โอ้โนจะเฮลั่นอีกไม่ได้เฮละงานนี้นะจ้ะ อ่ะก็ฝากเป็นกำลังใจนะ เอฟ ซี ท่านใดที่มีโชคมีลาภนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์เด้อ นะคะใต้คลิปนะเป็นกำลังใจให้โดยการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ที พี Coffee ที พี Coco ที พี Skin นะคะเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำสีบะคอนพาเบต้าคูแคนเสื้อองค์ปู่พระจิตนะคะก็อย่าลืมนะคะฝากสั่งซื้อกันเยอะนะคะทุกคน จ้า เดี๋ยวเรารอผลไม้ก่อนนะคะ อืม
คนกล้องไหม <laughs> เอามุมนี้ก็ได้
เออโอ้ชัดชัดได้อยู่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ
นะคะก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแอนแฟมิลี่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะก็ก่อนจะเดินทางนะคะก็
มาอยู่ร่มแล้วลูกเด้อ ลูกหลานเอ้ย
ปู่ปาริจิต
กลับมาเยี่ยมปู่นะครับ เมื่อนี้หลังจากที่เพื่อนไปเข้าฝันเนาะ
อืม
<laughs> เพื่อนไปเข้าฝันนะครับ เป็นฝันว่ากลับมาเยี่ยมบ้านนะครับนะเดี๋ยวเล่าให้ป้าดาฟังเนาะ
อืม จ้า
ก็คือ ฝันว่าคิดฮอดบ้านหลายๆนะครับ ก็เลยบอกว่าเออกลับมาเยี่ยมบ้านทำความสะอาดบ้านเสร็จปุ๊บละ
อืม
ว่างๆเราจะแวะมาไหว้ปู่
อืม
ระหว่างทางมาฝนตกแบบนี้แหละ ปลาก็ขึ้นเหมือนกับตอนที่เราอยู่ ก็คือปลาขึ้นโอ้ปลาหลายๆอยากไปจับปลาเด้อยู่นาลุง
อ๋อ
เอาไปมาระหว่างอ่าขี่รถข้ามไปปุ๊บ ปรากฏว่าเห็นเป็นงู
อืม
งูตัวใหญ่สีดำนะครับ อยู่ที่นาลุงก็เลยโอ้สงสัยปู่เพิ่นมาหา
อืม
แต่ว่ามาในรูปร่างที่เป็นลักษณะงูนะครับ เพราะว่าด้วยเรายังเป็นคนธรรมดาเนาะเราก็จะเห็นเวลาเราเห็นก็จะเห็นเป็นงู แต่ถ้าคนที่เป็นพวกเอ่อเขาถือศีลปฏิบัติธรรมเขาจะเห็นเป็นฤาษีนะครับ เวลาเห็นพญานาค อันนี้ก็ตามความเชื่อที่
ใช่
อ่าเรียนรู้มานะครับ
ทำไมต้องยืนตากฝน
นะก็เอาวิวนิดนึง
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> อ่ะ
เอาวิว
เดี๋ยว
เออ นั่นแหละ
ก็ตอนนี้ก็เริ่มชุ่มแล้วนะครับ <laughs> บาดาก็ทัก <laughs> นะนี่สองสาวเขาก็
มาลูกเข้ามาข้างในก่อน
เข้าร่มก่อนนะครับนะ นี่ ก็บรรยากาศที่โคกหนองนาลุงพลป้าแตนนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปเดือน เดือนครึ่งมั้ง
เป็นไงบ้างอยู่ทางโน้น
โอ้อยู่นู่นรู้สึกว่าทำอะไรหลาย ๆ อย่างก็รู้สึกแบบว่ามัน มันไม่มันไม่ค่อยสะดวกสบายเหมือนเหมือนอยู่บ้านเราอยู่สกล ที่จอดรถก็ไม่มีนะครับ แบบจะไปไหนมาไหนทุกอย่างก็คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ออกจากบ้าน
มันทุกอย่างมันแคบขึ้นไหม
เหมือนมันแคบขึ้นเหมือนแบบอะไรหลายอย่างมันแคบนะครับ คือมัน แบบอึดอัดมันจะค่อนข้าง
มันอยู่ในชุมชนแออัด
มันอยู่ในชุมชนแออัด ซึ่งเป็นชุมชนที่
เอ้
ชุมชนเมือง
ย
เฮาก็เลยบอกว่าเฮาก็เลยรู้สึกว่าต้องปรับตัวเยอะประดาโอ้
ไม่เหมือนอยู่ในทุ่งนาของเราเนาะ
ใช่ใช่ไม่เหมือนอยู่ทุ่งนาเราอันนี้เราแบบว่า เรายังมีพื้นที่หายใจแบบว่าได้สะดวกแต่ไปอยู่ตรงนั้นนะคือแบบด้วยปริมาณคนที่เยอะ
อืม
แล้วก็การกินการอยู่ก็ ถามว่าอยู่ใกล้ตลาดไหมก็อยู่ใกล้อยู่แต่ว่าโดย ความคิดของเราอะรู้สึกว่ามัน มัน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 ไม่กว้างเหมือนบ้านเรา
ใช่
หนึ่งก็คือที่จอดรถเนี่ยแย่งกันจอดประดาต่อให้เจ้ามีรถหลายคันแต่ว่าที่จอดรถอ่ะ
อืม
มัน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 ไม่จอดได้ง่ายเหมือนที่นาลุง
ต้องได้จ่ายต้องได้เสียค่าเช่าไหมค่าจอดไหม
ค่าจอดคือส่วนใหญ่เขาจะ เขาจะกักที่ เอาล้อ ยางรถไปขวางไว้เอากลวยไปขวางไว้
อืม
ก็คือบ้านใครบ้านมันก็คือเราเนี่ยเป็นคนแปลกถิ่นไปเนี่ย หาไม่มีโอกาสได้จอด ยกเว้นไปจอดหน้าเซเว่นก็จอดได้หน่อยนึงจอดปั๊มก็จอดได้หน่อยนึงอะไรประมาณนี้ประดานะครับก็มันก็เลยแบบว่ารู้สึกอยู่ในสังคมเมืองแล้วค่อนข้างรู้สึกอึดอัดนะ
ใช่
เอฟ ซี ก็คิดถึงบ้านพูดง่ายไปอยู่นู่นแล้วคิดถึงบ้านบ้านนะ ก็กลับมานี่ก็อย่างน้อยๆมา อ่าขอบารมีปู่มาไหว้ปู่นะครับแล้วก็มาเติมพลังแรงใจก่อนกลับไปสู้ใหม่นะครับพรุ่งนี้ก็จะเดินทางนะครับพรุ่งนี้ก็ทั้งวันหายไปกับการเดินทาง
สู้ๆ ฝากความคิดถึงไปหาน้องนุกด้วยนะ
เออนี่อ่ะฝากไว้ในคลิปนี้
จ้าฝากความคิดถึงไปหาน้องนุกด้วยนุก
น้องนุกกี้
อืม
กี้นะคะ
หายไว
เวลาลำก็จะนึกถึงน้องนุกกี้นุกกี้ลำ
อืม นี่
ๆใช่
เพื่อนก็น่าจะคิดถึงทุกคนเพราะว่าที่จริงก็อยากจะมาอยู่แต่ว่าน่าน่าจะเป็นรอบหน้าปิดเทอมหน้าเพิ่นว่าน่าจะได้มา
จ้า น้องน้อง น้องนุกเขาตัวเล็กเขาบอบบาง
ใช่ อืมก็เวลาอากาศเปลี่ยนก็
ใช่
จะไม่สบายบ่อยนะครับ ก็ทุกคนอยู่นี่ก็ยังสบายดีเนาะ
จ้า
อืมตอนนี้ก็นางรำก็จะรำนะครับเดี๋ยวเราก็จะดู
ไหนเปิดเพลงเนี่ย
อ่าบรรยากาศการรำของคุณย่านะครับแล้วก็ทีมนางรำนะ
เอิ้นเขามานั่นแหละเขามินก็ได้ตือก็ได้เอิ้นเขามาลำให้
จะรำ จะรำท่ามกลางสายฝนให้เราชมนะครับ
รำท่ามกลางสาย
เออ
มากันเปิดเพลงนะ
ฝน เพราะว่าฝนก็
นี่
จุดแล้วบอกเฮายังจุดอยู่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเนี่ย
อืม
จะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เอฟ ซี ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับอดิศรแฟมิลี่แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับ
จ้าจ้า
ฝาก ที พี Coffee ที พี Coco แล้วก็เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชด้วยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะครับ สั่งได้ในนามยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับ แล้วก็อย่าลืมสั่งให้แอดอดิศรด้วยแล้วกันเนาะเดี๋ยวถ้าว่างอีกก็จะแวะมาเยี่ยมอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปต่อไปนะครับกับการรำของ นางรำกันนะครับ